ให้ดาวกู้ลูกน้ำเนี่ย
ไอ้รถไปยัง
เฮ้ยพูดโนกินโนจักได้เห็นไหม เอาที่จะได้
ทุกคนเลยขี้มันรอบนี้
เฮ็ดน้ำขึ้นก็ได้นี่แล้ว
วัดแล้วทั้งสองฝั่งเลยนะ
บังเดียว
เดี๋ยวก่อนนี้มาสุด มันเดี๋ยวเขาคนละ อันเด้อ
เอานี่ยิ้ม
โอ้ยผู้เสียคนหนึ่งบาทเนี่ยลูกก็ได้
เออมันฮ้อนมันฮ้อน
มันก็คิ้วหัวกอดใช่เขานอนเลย เขานอนมือกายแต่ปากอยู่มันเอาไปเพิ่ง
ขาดเอาไว้เรื่องนี้
เอาไอ้พวก เอาไปยัดกัน
ย่อมรับหาง ก็ดีครับก็ดีแน่เลย ตรองเลย
ดึงขากดึงแหน่เนี่ย ที่เด็ด สู
เย็ดเก่า
น้ำสูเพื่อใส่สนะ
ไม่สิ รอบเครื่อง รอบเครื่อง นี่รอบนึงก็เอาไปอีกเครื่องนึงลงตัวเป๊ะ
เฮ็ดงานเดี๋ยว ง่ายๆคือกู
แก้วสภาพก็มีบ่เอา
เจ้าของแท้
แก้วเบียร์
บ่แม่นมันหน่อยโพดพ่นตั้งกาซ่าไว้หมดทางเอ้ยพ่นแหน่ข้าว ได้กาซ่าแดงๆคนแหน่
กินเองเนาะสิกูวานเดี๋ยวจะสั่น
เอาเดี๋ยวเสียงหาให้เอา
อย่าไปโทษมือลิ้นเขา แทงให้กินโหลดแบงเดี๋ยวนี้
ปากหรือมันเหี่ยปาก เขาเคยกินยังมันเหี่ยปาก
ออกทาง กว้าง
ย่อยย่อยเลยที่แรกเอา
มันกว้างมัน
อ้อมพี่อ้อมพี่
ปากมันกว้าง
โอ้ย
กวงกูก็กินมัตตมหาเนี่ย
อันนั้นมันบ่มี
มันนั่น
โอ้ย ไปพุ่นเขาหลบ
อ้อมหลังนะเอาอ้อมอ้อมนะอ้อมไต่หลังนะ
ไปน้ำรถ เปิดข้อมงานไปไทยน้ำรถบ่มีบ่กินเลยบ่ แล้วก็ปาดไปทั้งฝาทั้งหมองฝาทั้งหมองก้นตั้งแต่ก็
คือเลือดเป็นพวก
เลียดนี่ยังเลียด
ของไปของไปของไปรวด
ว่าแล้วหาวหลายหาวหลาย
ไปรวด
ต่อไปหนึ่งเป็นเจียวกัน
หาวหลาย อยู่บักเก่ามึง
ของไปรวดเลย ไปรวด
จะจุ้งจุดตัวนี้ไว้หลายพวกนี้
เอาไว้ตั้งหุ่น
หึ
บ่เป็นหยัง
นี่ออกมาที่
ม่วงล้วนวะ
มันก็
ทางมึงอาจารย์ล้นหางหน่วยทอภูเขาหรือตบลงทาง
โอ้ยอย่าวางงัวดินนะ
นี่ยังดอก
อู้
เออเดี๋ยวมันสิดึงไป
อย่ากกหางครับ
เออลงหาง
ทำใน
ตึงตึง
ไอ้เหี้ยเขาของมา
งานมันต้องออกที่
ขอ เดี๋ยวตึงเอาอย่างนี้
ก็ผมไฟเขามันหมานใต้หางเดี๋ยวดับกัน
ไหนทำมันอยู่กัน
หางเดียวรอบ
กันหน่อยเดียว
บอกตัวพี่เส้นพี่เด้
ใช้เห็นไหม
เส้นนี้ได้ดึง
ก็ที่ อันนี้ไง
เดี๋ยวรอบล็อก
จังสิ
สั่นกัน
เออ
ล็อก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 
เอาทางหุ่นไปหลายเด้
หมูใหม่ได้ล็อกเนี่ย
ว่าสิสบายน้ำสบายน้ำอยู่
แบบว่าแล้วหรอบ่
ใช่ล่ะ
ไปเอาชุดนี้ขึ้นละเดี๋ยวนี้
สอนมาก
เอาสิไปซอย
เห็นหงบ่
อ๋อผู้ใดถามมันยังไม่ได้
เฮ้ยผิดทางผิดทาง
ตรง
มันก็ออกมานี่ตัวเนาะ
ถุงตับ
ผิดทาง
ล่อไว้ใส่
ก็ผิดทางมันต้องออกมา
ทางพี่
เอาครับ
พี่เหรอมันบ่ออกแล้ววางเลยก็ถึงมัน
อ่ะ ง่ายป่ะนี่
เออ
ไปหันเนาะ
โอเค ดันอีก
โอ้ เบาเด้อพี่ไปไว้เรียนให้เจ้า
เห็น
ค่อยไปค่อยไป
เออเอามา เอาพี่
น้ำมัน
อย่าไปล็อกจริงล็อกจริง
ของยาดอกว่าถึงไปนั่นนะ
ไม่ออกไปตีกวางน้ำมัน
ต้องไปใหญ่ลูกพี่นายยาก
ไปไปน้ำมัน
มือขวามือขวา
เราต้องเลือกอ่ะเราอยู่ไปไหน
เพราะว่าตั้งไหนก็ต้องไปตีกวางอยู่
มือขวา
เจ้ารุ่น
แล้วนะ
กล้องนั่นเหรอ
ตัวบิดลงไปตัวบิดลงไปนั่นตัวนี้
กล้องงามแท้
ใส่ยักทบนี่นะ
ตัวนี้ก็ว่าบิดเลยตัวนี้เอ้ยบิดดี
เปียก แปดได้ป่ะตอนนี้
ยัง
ต้นหางมันเลย
มันไปบ่ล่ะ ตัวนี้ก็ล็อกเลยเด้ มันก็ต้องแก้ไม่เด้นี่
เกี่ยไหมก็ว่าเป็นหยังเกี่ยก็ได้
แก้ก็ได้มันเบียดปิดไปหลายเติบ
มันเป็นอย่างมันบิดบ่
มือยัง
เพื่อนล่มเรื่องเงี้ย
เอาลงมา
มันสิพลาดเจ้าของ
เอาตัวไหนออกเอาตัวนี้ออก
เฮ็ดมาดีโลด
ลงมา
ที่ไปมันตรงตัว
มันบ่ตรงถ้ากันมัดอย่างเดียวบ่เบิ่งอันพอมันมัด
ตัวนี้โอ้อันนี้มันบิด
อยู่ทั้งยัง
โอ้มึงเอาเสร็จออกกันเนี่ยเอา
มันไปตรวจ ที่
โอ้ผู้กำกับเหมือนยกแก้วกับพร้อมวะ ยกแก้วกับพร้อมวะ หวานเจี๊ยบเลย
ปิดไว้ก่อนว่าบาน
ตัดเอานี่ ตัดตัวนี้ ตัดไม่เลยเห็นไหม
ได้เด้ ใช่ออกอย่างเดียวเด้ ตัดมันเดียวได้ตัดหนีหมดเลย
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ
เฮ็ดไม่นั่นแหละ ตัวนี้มันพอดีอยู่
เอา ตัดเราค่ายออก
ตัวนี้มันได้อยู่แต่ตัวนี้
บ่แม่นมันต้องมานำกันเป็นบ้าหลายเอาตัวใดตัวหนึ่งมันสิผิดคือเก่า
เอามา
เอาต้องเอาทั้งสองมันก็สิมาเป็นบ้าหลาย
ไรเส้น
เออไล่ตัวนี้ล่ะตัวนี้เขาล็อกไปแล้วน่ะเขาไล่ตัวนี้ซื่อๆนี่ แพ้ของเดียว วัดเจ้าเซียน
ตีไหมพง ตีไหม
นั่งหยอดเขา
วัดเจ้าเซียนเขายอมแพ้
มา ตีไปมันแซ่บบ่นั่นนะ
ไว้บัวกล้ามาใส่กระถางแล้วงามของยานทัดเอเรียบว่าจะมาตั้งไว้เฮียนซื่อๆนี่เอามันเหี่ยวไปเลย
หมูไหม เป็นไดก็คือบ่ว่าซั่นดอกว่า
น้ำก็หดนี่แม่เอา
ยำยากดิ
มันลวกใหม่ไปเลยแม่ตายเลย
โอ้ยเขียวอ่ะ หมูนี่มันเป็นงัวนี่แหละ
เออมันถือแนวนี้ตัวสิเนาะ
เอาตัวนั้นไปทั้งรถได้บ่
กูเห็นมันนั่น เลี้ยงมันเลี้ยงลงเนี่ยกูก็คือขอแตกแม่แล้วแต่เลี้ยงสิตายเดี๋ยวว่าจะเนาะ
เครื่องรถออก
ไปคนนี้ก็ได้ตัวไปคนนี้ได้บ่นี่
เอาหำมาให้ก็สุดท้าย
เอาเขานี่ก็ได้นี่เข้า
ก็โซ่ขอกิน
เขาเงี้ยเพิ่งอะไรเนาะ
นี่แต่คนนักเลงเลื่อนท้ายเอานี่
อ่ะ แก้เสียงสิ
เสียหมดเลย
มันฮ้อน
ไป
อืม
เอาช่องนี้แล้วก็แล้วตัว
มึงสิยืนเบ้าเฮ็ดจังจัดนี่ไปเฮ็ดเวียก อาจีดิน ด่าลูกน้อง
บอกเขาบอกพากันบอกค่อยๆสิบอกเงี้ย
เบ้าแห้งว่ะมาไม่บอกไฟบ่ฟาดกูบ่ได้ตัว
กูบอกค่อยๆเลย ก็บอกเงี้ยแม่ติบอกเงี้ยก็กูนี่แม่ติ
โอ้เจ็บเสียงดีเนาะ แวดแวดด้วยหันแต่แม่นบ้านห้องผู้ใดวะ
ก็บอกค่อยๆกูไม่ได้ยิน
ไปหอดว่าน้องเฮียก็ว่า
นี่แล้วเขาบอกคือ
เสียกันอยากมันก็
ไปยิงหัวเรามาไปนี่
เราดีได้ว่าซั่น
นิดหน่อย
หวาน
เขาจ้างยิงหัวมานอนไปนี่
บ่แล้ว แล้วก็ว่าคนนี้เราก็มาสดีนั่นแหละมาเฝ้าอยู่นี่มัน
ไปนี่
ลูกไหล ใส่ตั้งจมูกเด้อ
เอาที่คนแบกไปบอกไฟ
ฮะโอ
นี่เขาสิมาจ่อนะ
้
คือเนาะไปมาหูเรียงหมดแล้ว
จอดอก
ไฟมา ยับหัวของมันสุดที่ระบิดหาง ประตูพวกเราคนแก่ตับหัน
เพิ่นมาเฝ้าจังได๋เราอยู่ทางนี้ร้อยลังพุ่น
เลี้ยวแล้วก็
ใส่เรา
กินไปเดี๋ยวที่ไม่ได้มาเฝ้าที่
เดี๋ยว
ลองมาเฝ้าไหมกูมาเฝ้ากูจะไปกินไงมัน
เอา
บ้าวเท้ากินว่าแล้ว หากินหากินหยังไปแล้วบ้าวเท้าเนี่ย
ฟังมีเสียฟัง
หิวบ่หาว
งัวเลย
คือบ่ตีหาว
ฟังเครื่องรถ
งัวไปงัวเป็น
ท่านเอาลงไป
แอบแยกเนาะ
ฟัง เออฟังมา
ผมจับว่าน่ะ
มาฟังบ่
เอาซีปอเอามาซีปอด้วย
ฟังหรอก
แอนแท็กนี่แอนแท็กเด้นี่
แอน เขาเป็นเขายุบหรอบอกนี่แอบแยกไหมเขาเข้าไปว่ะ
จังน้อยกับปีด
เขาเข้าเห็นไปเนี่ย
เข้าหลังมันถึงว่าอยู่
ทุกช็อตหลายถอ
เอ้ยสุดท้ายได้นี่
มันเสียนี้
ผมสุดท้ายได้นี่
ราคามันสูง
อืม
เพียง30ดิวเทวดาปื้อ50ข่อยก็สิไล่ไฟบังไง
โอ้ยว่าโอ้ย
กูอย่าว่าตัวไว้ดิ
250
เพียง50กูจะโทรมาบอกอะไรให้กูเลย200
โอ้ ราคาอะไร
บ่เงินผู้ครอบขวัญมา
ฮะ เอ็นราคา
เพียง50
ราคาอยึดดอยอยู่นี่มันไร200 มันสิคุ้มค่าอิหยัง
แล้ว
มีอะไรไปหาพญเต็ดเลย พญเต็ดไปที่นั่นพญเต็ด
เพียง50โอ้พี่กายศูนย์ว่าสัน
50 บาท
กระปอมากล่าวเพียง10เนาะโอ้
เสาแห่เท่าใดวะน่ะ
ยขั้นเก่าว่าสันกู
50 บาท ลงในสมุดแล้ว
อ๋อ
อะไรดินตัดแล้วมัน
สองเหียเด้บ่แม่น
ราคาทั้งหมดนี่
แม่น
ได้
ติ๊กติ๊ก
อันนั้นก็ได้
ตีเงิน
ต้องเหี่ยวว่าน
น้องเหี่ยวก็ได้
ตีเงิน
เหมือนนั่นล่ะ
เออเรา
เออ
ปันกันยังไงดีเรา
ก็บ่บอกข่อยที่แสนนึงเขาไปจ้างให้เองเลย
จัง
แสนสาหัส
มาคอมเห็นอยู่บอกว่า ต้องเหี่ยวได้แล้ววัง
โอ้บ่เลยเก็บของเมียหลานได้บ่
เออเอาเหี่ยว
อ่ะ เข้าหาง
ได้แล้ววังน้องเหี่ยว
เขียน
มึงถามนั่นน่ะ
เอ้ย13
เขาเรียกเขาอยู่บ่
เออมันมาจ้างเฮาเหรอเนาะ
บ่